สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีชาว binary ชาว Binance และชาวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทุกคนแล้วก็ชาว forex ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเรากลับกันมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาทำกำไรให้พวกพี่ๆดูนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำขาดทุนให้พวกพี่ๆด้วย นะครับลิ้นพันหมดแล้วนะ ไม่ได้ทำกำไรหรือไม่ได้ทำขาดทุน นะโอ้ย เปิดคลิปก็เหนื่อยแล้วนะฮะวันนี้ครับในเรื่องของ topic วันนี้ของเราครับ เป็นในเรื่องของ topic ความแตกต่างนะครับนะระหว่าง Binary option และ forex ครับทุกคนนะ topic วันนี้ของเราค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังเทรด forex อยู่แล้วมาดูคลิปนี้ ผมบอกก่อนว่า <laughs> ผมไม่ได้คิดจะโจมตีนะครับ หรือว่าพูดในส่วนของข้อเสียของทาง forex นะครับ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาบอกว่าเฮ้ย binary option เนี่ยนะครับมันมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง แล้วข้อดีข้อเสีย ของทาง binary option หรือว่าของทาง forex เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับใจเย็นนะอย่าเพิ่งถล่มผมนะครับ <laughs> ดูคลิปนี้จบแล้วนะถล่มผมไม่ใช่นะครับนะ ผมแค่เขาเรียกว่ามา บอกในส่วนของทางเลือกนะครับ บอกช้อยให้กับพี่ๆที่เขาเป็นพี่ๆมือใหม่ นะครับ แล้วก็เป็นพี่ๆที่มีประสบการณ์แล้วเทรด forex อยู่ด้วย แต่ว่า อยากหาในส่วนbinary option เพิ่มเติมนะครับ ในการเทรดเพิ่มเติมนะครับนะคนเรานะครับเป็น ที่อยู่ในเขาเรียกว่าที่อยู่ในตลาด โลกณตอนนี้นะครับ ก็เป็นนักเทรดอิสระนะครับ เราสามารถที่จะเทรดได้หลายโบรกนะครับ ไม่ได้บังคับนะครับว่า1โบรกเกอร์ต้องมีชื่อคุณแล้วคุณต้องเทรดโบรกเกอร์นั้นตลอดไปไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราก็ ไม่ได้เทรดพร่ำเพรื่อนะครับนะเอาทุกโบรกมาเทรดมันก็ไม่ใช่ get ไหมครับเนาะแต่ว่าวันนี้ในส่วนของ binary option ครับ binary option เนี่ยมันเป็นตลาดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของโบรกเกอร์ที่ติดอันดับต้นๆของ binary option นั่นคือในส่วนของ IN option ทุกคน และผมจะเอา IN option เนี่ยนะครับ เปรียบเทียบในส่วนของข้อแตกต่างกับ forex แล้วกันนะ ว่ามันเป็นอะไรยังไง ข้อดีของมันคืออะไร ข้อเสียของมันคืออะไรนะครับ แล้วข้อดีของ forex คืออะไร ข้อเสียของมันคืออะไร ผมจะเจาะจงไปที่ในส่วนของการทำกำไรแล้วกัน ในเรื่องของแพลตฟอร์ม ในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ทาง forex เขาก็จะมีในส่วนของ MT4 ถูกไหมครับ MT4 MT5 ในส่วนของวิธีการเทรดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในส่วนของ IN option นะครับ เปิดมาแล้ว 1 ปี มีแพลตฟอร์มในส่วนของทางเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันครับนะ จะเปิดทำการให้เร็วๆนี้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อแตกต่างนะครับนะที่ผมอยากจะ บอก นะครับข้อแรกเลยนะครับในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นบางโบรกเกอร์แล้วกันนะครับ forex ที่ผมเคยเทรดมานะครับก็ จะเป็นในเรื่องของการฝากการถอนนี่แหละนะครับในเรื่องของความมั่นคงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการฝากถอนใน forex นะครับขั้นต่ำเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งจริงไหมครับชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงนะครับแล้วแต่โบรกเกอร์แต่ผม เคยเทรดโบรกเกอร์หนึ่งนะครับของทาง forex เนี่ยนะครับเขาก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน นะครับก็คือจะรู้เรื่องแล้วนะครับแต่ว่าเป็นโบรกเกอร์อื่นผมไม่รู้นะโบรกเกอร์อื่นของ forex ถอนเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ว่าจะยอดเยอะยอดน้อยนะครับก็ถอนที่ผมเจอก็1ชั่วโมงนะครับแต่ในส่วนของ binary option ครับทุกคนในส่วนของ in option ผมแนะนำแค่อันเดียวนะโบรกเกอร์อื่นที่เป็น binary option อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นในส่วนของ binary option in นะครับนะ5 ถึง 10 ชั่วโมงไม่ใช่ นะครับ5 ถึง 10 ชั่วโมงไม่ใช่ครับ5 ถึง 10 นาทีเท่านั้นทุกคน ไม่ว่าคุณจะถอนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยอดเยอะ ยอดน้อยนะครับถอนขั้นต่ำ35 เหรียญ ถอนสูงสุด 20,000 ดอล1วันไม่จำกัดไม่มี unlimit ถอนได้ตลอด24 ชั่วโมงโอเค นี่คือขั้นแรกไม่ใช่ขั้นแรกเขาเรียกว่าข้อแรกก็ทีนะครับข้อแรกนะครับข้อแตกต่างนะครับกับ binary option อันนี้ผมยกตัวอย่างกับ in option กับทาง forex นะแต่ว่าทาง forex เนี่ยมันคือสิ่งที่ผมเทรดมาเพราะว่าผมก็เทรดมาทั้ง2แบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น binary หรือว่า forex นะครับข้อ2ในเรื่องของสินทรัพย์นะครับในเรื่องของสินทรัพย์ในการเทรดนะครับ forex ก็จะมีในส่วนของคู่เงินปกติอยู่แล้วนะครับคู่เงิน ทองนะครับ bitcoin น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ในส่วนของ binary option ครับเขามีสินทรัพย์ให้คุณเลือกสรรนะครับไม่ต่ำกว่าต้องใช้คำว่าถ้าผมดูในรายการตรงนี้เนี่ย นับยังไงดีนะประมาณ30ไหมทุกคน ประมาณ30ถึง40เห็นจะได้นะครับตรงนี้นะครับมีแม้กระทั่ง Netflix ทุกคน มีแม้กระทั่ง Tesla Alibaba Microsoft Facebook Twitter eBay Amazon Google แล้วก็ Apple และมันจะเปิดทำการให้เราเทรดภายใน1ชั่วโมง นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่า โอ้โห คุณสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าคุณจะเทรดแบบไหนนะครับหุ้น BMW ก็มานะครับ Volkswagen ก็มีนะครับ Bank of America ก็มี Citigroup ยังมานะครับ Dow Jones Future ก็มีเหมือนกันนี่คือในส่วนของข้อดีนะครับข้อ2คือในส่วนของสินทรัพย์ 3นะครับในส่วนของ Forex นะครับจะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมในการออกออเดอร์เขาเรียกว่าค่า spread นะครับแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบถือระยะสั้น เป็นคนหนึ่งที่ถือระยะยาวมันจะมีในส่วนของค่า swap นะแต่ว่าในส่วนของค่า swap เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเลือกในส่วนของโบรกเกอร์ที่มันโอเคนะครับเป็นโบรกเกอร์สากลนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยนะบางโบรกเกอร์เขาก็จะแบบอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนซึ่งเขาจะ ยกเลิกในส่วนค่า swap ไปนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่า Binary option ครับทุกคนเขาไม่มีในส่วนของค่าธรรมเนียมในการออกออเดอร์สักบาทเดียว และไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งนั้นทุกคน นี่คือ binary option นะครับแต่พอจะมีในส่วนค่า spread เนาะค่า swap ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งถ้าเป็นทองค่า spread ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับประมาณ 29-30 ค่า spread ขั้นต่ำเนี่ยจะประมาณสัก 19-20 เนาะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนหลังว่า ค่า spread เนี่ยนะครับถ้ามันมาเปรียบเทียบกับทาง binary มันจะมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ 4 นะครับ ในเรื่องของวิธีการเทรดครับผมอธิบายให้พี่ๆที่กำลังรับชมอยู่ตรงนี้ได้เห็นภาพกันนะสักครู่นะ โอเค ในเรื่องของวิธีการเทรดครับนะผมยกตัวอย่าง 2 อันแล้วกัน ผมยกตัวอย่างเป็น binary ด้านซ้ายนะครับนะ binary อยู่ด้านซ้าย forex อยู่ด้านขวา ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเราอยากได้กำไรสักประมาณ70เหรียญนะครับใน1ออเดอร์นะอันนี้ผมยกตัวอย่างภายในประมาณ1ออเดอร์นะครับ กราฟทองเหมือนกันนะครับตั้งกำไรไว้ว่า70เหรียญนะครับฝั่งซ้ายเป็น binary option ผมเทรดปุ๊บผมเปิดให้ดูแล้วกันเป็น EU นะฮะ เป็นทองดีกว่าทุกคนโทษที เป็นทองครับ โอเคเป็นทองนะครับอัตรากำไรอยู่ที่ประมาณ 75% นะครับซึ่งหมายความว่าผมลง100นะครับผ่านไป1นาทีผมได้แล้ว75ดอลลาร์ โอเค ฝั่งซ้ายครับทองเหมือนกันนะ ลงไปป้าง1นาทีปุ๊บคาดเดาถูกต้อง1นาทีได้แล้ว75ดอล นะครับได้ก็คือได้75เสียเท่าไหร่ครับเสียก็คือเสีย100นั่นคือข้อดีข้อเสียค่อนข้างที่จะแตกต่างกันข้อดีคือมีระยะเวลาในการปิดออเดอร์อัตโนมัติข้อเสียถ้าคุณเสียคุณก็เสียเต็ม แค่นี้โอเคไหมครับนี่คือในส่วนของ binary option นะครับ1นาทีปิดจบปุ๊บไม่มีค้างคาไม่มีต่อยอดไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีเสียเพิ่มเติมนอกจากนั้น มาฝั่งขวาครับทุกคนฝั่งขวา <laughs> นะครับพูดไวไปหน่อย ฝั่งขวาครับเป็นในส่วนของ forex ครับทุกคน forex นะครับอย่างแรกเลยถ้าผมเปรียบเทียบแบบจริงๆจังๆเลยก็คือว่า เปรียบเทียบเป็นจุดแล้วกันทุกคนนะ เปรียบเทียบเป็นจุดแล้วกันนะครับ70ดอลลาร์นะครับเปรียบเทียบเป็น70จุดนะครับนะไม่ต้องแบบว่าไปคิดซอยย่อยไม่ต้องแบบไปคิดหลอดแล้วก็ค่อยรอเวลาเอานะครับไม่เอาแบบนั้นผมจะคิดในส่วนของหลอดนะครับ forex ก็คือ1หลอดเต็มๆซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับในการออกออเดอร์1หลอดนะครับก็จะมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเปิดพอร์ตประมาณ 5,000 ถึง 10,000 เหรียญ นะครับถึงจะสามารถที่จะ MM พอร์ตในส่วนของ1หลอดได้นะครับพอออกไปลุกออกไปแล้วนะ1หลอดสิ่งที่คุณต้องเจอก็คือในส่วนของค่า spread นะครับซึ่งค่า spread เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 29-30 ผมตีขออนุญาตไปตีเป็น 30 แล้วกัน ตีเป็น30เสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณซื้อ buy นะครับนะกราฟทองคุณซื้อ buy เสร็จปั๊บ1หลอดปุ๊บกราฟวิ่งขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะระยะเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะสู้กันจะต่อยสู้กันคนนั้นลงคนนี้ขึ้นแรงซื้อขึ้นเยอะกว่าแรงขายเยอะกว่าสุดท้ายขึ้นผ่านไป30จุดนะครับในระยะเวลากี่นาทีไม่รู้ คุณยังไม่ได้กำไรนะครับคุณต้องผ่านในส่วนค่า spread ก็คือ30คุณจะได้กำไรตั้งแต่จุดที่31จนถึงจุดที่100ซึ่งคุณจะได้กำไรประมาณ 70% โอเคไหม ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะแต่ในเรื่องของระยะเวลาครับเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้แต่ในเรื่องของข้อดีของทาง forex อย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะเก็บกำไรได้มากกว่า 70% ถ้าเราไม่ได้ตั้ง TP นะครับถ้าเราไม่ได้ตั้ง TP เรามีโอกาสที่จะเก็บกำไรได้มากกว่านั้นอีกนะครับทะลุไปนู่นเลยนะฮะ100 200 ดอล300 ดอลยิ่งกระชากหน่อยก็400-500 ดอลนั่นคือข้อดีของ forex แต่ข้อเสียของเขาคือถ้าเราไม่ได้ตั้งในส่วนของ SL มันมีโอกาสที่จะพลิกและก็กลับตัวและทำให้พอร์ตเราโดนลากด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีคนหนึ่งคนที่แบบเทรดแล้วก็แบบนอนๆอยู่นะแต่ไม่ตั้ง SL นะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาฝันว่าพอร์ตแตกผมเคยเจอคลิปหนึ่งครับเป็นหนุ่มเกาหลีแล้วกันซึ่งเขาไปนอนโซฟา นะครับแล้วก็ปล่อยให้กราฟวิ่งโดยที่ไม่ใช่เป็น forex นะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็น Binance มั้ง เป็น Binance นะครับแล้วก็ โดนลากนะครับตอนนั้นผมเห็นคลิปหนึ่งก็คือ โดนไปประมาณ15ล้านนะครับโอ้โหแล้วผมบอกได้เลยว่า จุกแน่นอนนะครับจุกกันแบบจุ้งๆนะครับเห็นไหมครับทุกคนครับ Binary Option กับ Forex นะครับข้อดีข้อเสียค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่ที่คนชอบแต่ส่วนตัวผมชอบในส่วนของ Binary Option เพราะว่ามันปิดจบแค่ใน1นาทีคุณไม่ต้องมายื้อนะครับไม่ต้องมายื้อไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับ ระยะเวลาเพราะว่าผมเข้าใจครับว่าบางคนเนี่ยนะครับเวลาไม่เหมือนกันนะครับเวลาว่างบางคนไม่เหมือนกันบางคนที่จะแบบหารายได้เสริมนะหารายได้เสริมจากออนไลน์นะครับการทำการตลาด ผ่านกราฟเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าเฮ้ย บางคนมีเงินเย็นอยู่แล้วไงทุกคนครับเขาก็ต้องการที่จะเอาเงินเย็นมาต่อยอดนะครับแต่เขายังไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะต่อยอดแบบไหนวันนี้ผมก็เลยมาบอกในส่วนของข้อแตกต่างแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าข้อแตกต่างของ Binary Option ผมบอกไปแล้วประมาณ5ข้อเนาะ นะครับผมจำไม่ได้แล้ว นะครับย้อนกลับไปดูเองนะจำไม่ได้แล้วนะแต่ข้อสุดท้ายคือในส่วนของการวิธีการเทรดซึ่งวิธีการเทรดที่ยิ่งเราใช้เวลาน้อยแค่ไหนเราก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นให้มากขึ้นนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราก็ ไม่ว่าจะเป็น Binary หรือว่า Forex นะครับเราก็ต้องตั้งเป้าหมายกับมันเสมอว่าวันนี้ตื่นมาเราอยากได้ในส่วนของกำไรเท่าไหร่และถ้ามันผิดจริงๆเราจะยอมขาดทุนและยอมแพ้ตลาดเท่าไหร่ ทุกคนแค่นี้เองครับ mindset ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับความคิดแนวคิดนะครับทัศนคติในส่วนของการเทรดพวกนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับถ้าสุดท้ายในวันนั้นคุณขาดทุนและคุณขาดสติคุณขาด feel สุดท้ายคุณอาจจะไม่ได้เห็นเงินเย็นของคุณอีกเลย นะครับอ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ต้องเทรดอย่างมีสติครับเทรดอย่างระมัดระวังอย่าไปตามกราฟ 100% ถ้ากราฟไหนยังไม่เข้าเทคนิคของเราอย่าไปเทรดกราฟไหนเป็น sideway ไม่ต้องเทรดครับทุกคนแค่นี้โอเคนะ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับมาแชร์เทคนิคนะครับมาทำกำไรให้พวกพี่ๆดูก็ต้องมารอดูกันไปเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ครับไปก่อนครับนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ